ประวัติความเป็นมา กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านกล้วย หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านกร่าง อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับมอบเงินขวัญถุงพระราชทานเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2562 เป็นเงินจำนวน 8,000 บาท จากทุนศักดิ์สิทธิ์ทุนตั้งต้น 8,000 บาท ด้วยพลังศรัทธาของชาวบ้านบ้านกล้วย จากสมาชิกแรกเริ่ม 48 ครัวเรือน สามารถต่อยอดเป็นเงิน 30,000 บาท ปัจจุบันกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านกล้วย มีสมาชิก 224 ครัวเรือน มีเงินกองทุน 16,112 บาท 81 สตางค์ ผลการดำเนินงานหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านกล้วย 1. ด้านคณะกรรมการ หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านกล้วย มีคณะกรรมการทั้งหมด 26 คน มีโครงสร้างคณะกรรมการที่ชัดเจน มีการประชุมพูดคุยวางแผนทบทวนสรุปกิจกรรม ปฏิบัติหน้าที่ของตนได้ดีตลอดมา ยึดหลักการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ 2. ด้านสมาชิก สมาชิกมีส่วนร่วมและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในกิจกรรมของกองทุนแม่ หรือกิจกรรมของชุมชน เช่นการร่วมบุญ จัดพิธีอุปสมบทให้กับผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด การจัดทำถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 224 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 87.15 3. ด้านระเบียบข้อบังคับ มีระเบียบข้อบังคับและได้สำเนาติดประกาศไว้ณที่ทำการกองทุนแม่ โดยคณะกรรมการและสมาชิกต่างเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของตน และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด 4. กิจกรรมการเสริมสร้างความเข้มแข็ง ที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านกล้วย ตั้งอยู่ที่อาคารอยู่ดีมีสุข ซึ่งเป็นศูนย์ดิจิทัลชุมชน สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กนักเรียนและคนในชุมชน มีการประชุมเป็นประจำร่วมกับการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และได้มอบหมายให้เลขานุการจดบันทึกการประชุมทุกครั้ง จัดประชาคมคัดแยกแบบสันติวิธี มีการค้นหาผู้เสพและผู้ค้าเป็นประจำทุกปี มีกิจกรรมบูรณาการ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดดังนี้ 1. อบรมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดให้กับเด็กและเยาวชนโดยครูแด 2. การเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด 3. ร่วมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดภายในหมู่บ้านและตำบล 4. การออกเยี่ยมและมอบถุงยังชีพแก่ครัวเรือนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มเปราะบาง 5. การออกตรวจเวรยามกลางคืนในการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอาชญากรรมในพื้นที่ 6. ร่วมเลี้ยงอาหารและเครื่องดื่มค่ายบำบัดยาเสพติด 7. ร่วมกับอำเภอศรีประจันต์จัดพิธีอุปสมบทผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดที่ขาดทุนทรัพย์และไม่มีพ่อและแม่ 8. สนับสนุนโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ชุมชนบ้านกล้วย 9. กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อส่วนรวม จัดพุ่มผ้าป่ากองทุนแม่โดยตั้งไว้บนศาลาการเปรียญวัดบ้านกล้วย ให้ครัวเรือนสมาชิกยืมเงินไปประกอบอาชีพจำนวน 2 ราย รายละ 5,000 บาท รายที่ 1 ยืมไปประกอบอาชีพทำสบู่และดอกไม้จันทน์ และรายที่ 2 ยืมไปประกอบอาชีพทำน้ำพริก ประสานของงบประมาณจากทางเทศบาลตำบลบ้านกร่าง และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีประจันต์เพื่อสนับสนุนการฝึกอาชีพให้กับกลุ่มเยาวชนที่ว่างงาน เช่นการทำน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า และน้ำยาอเนกประสงค์ ได้รับการสนับสนุนจากเจ้าอาวาสวัดบ้านกล้วย ให้นำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการตักบาตรนำไปแจกจ่ายให้กับครัวเรือนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเปราะบาง และผู้ประสบภัยธรรมชาติ จัดทำแผ่นป้ายแสดงข้อมูลกองทุนแม่ เช่น ข้อบังคับ คณะกรรมการ ยอดเงินกองทุน ติดประชาสัมพันธ์ ณ อาคารที่ทำการ มีช่องทางประชาสัมพันธ์ข่าวสารจำนวน 3 ช่องทางประกอบด้วย 1. ป้ายประชาสัมพันธ์ข้อมูล 2. ช่องทางไลน์หมู่ที่ 5 บ้านกล้วย 3. ช่องทางไลน์กองทุนแม่หมู่ที่ 5 บ้านกล้วย ร่วมเป็นวิทยากรกับชมรม To be Number One ชุมชนบ้านกล้วย เพื่อถ่ายทอดความรู้ถึงแนวทางการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในการสนับสนุนกิจกรรมชมรม To be Number One ให้กับคณะศึกษาดูงาน 5. ด้านการเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้เปิดบัญชีเงินฝากชื่อบัญชีกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านกล้วย หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านกร่าง มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นปัจจุบันและสามารถตรวจสอบได้ สรุปค่าใช้จ่ายเงินกองทุนแม่ให้ที่ประชุมทราบพร้อมสำเนาติดที่ที่ทำการกองทุน ผลการดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่โดดเด่น ชมรม To be Number One ชุมชนบ้านกล้วย กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านกล้วย ให้ความสำคัญเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะเด็ก เยาวชน หรือผู้ใหญ่ อยากจะสร้างชุมชนให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย พร้อมที่จะให้โอกาสและสนับสนุนภายใต้แนวคิดที่ว่า เด็กคิด เด็กทำ เด็กนำ ผู้ใหญ่หนุน ชมรมได้แต่งตั้งประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินร่วมเป็นกรรมการที่ปรึกษา โดยมีนายอำเภอศรีประจันต์เป็นประธาน ร่วมประชุมคณะกรรมการชมรมเพื่อวางแผนพัฒนาและขับเคลื่อนกิจกรรมของชมรม เป็นตัวกลางคอยประสานระหว่างชุมชน วัด และโรงเรียน เป็นวิทยากรฝึกอาชีพทำสบู่ให้กับสมาชิกชมรม เพื่อจำหน่ายเป็นรายได้สมทบทุนเข้าชมรม ร่วมเป็นวิทยากรกับชมรมเพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับคณะศึกษาดูงาน จากการขับเคลื่อนกิจกรรมชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านกล้วย ทำให้ได้รับการประกวดและได้รับรางวัลดังนี้ ปี 2563 ชนะเลิศระดับภาค เป็นตัวแทนแข่งขันระดับประเทศ กลุ่มดีเด่น ปี 2564 ชนะเลิศระดับภาค เป็นตัวแทนแข่งขันระดับประเทศ กลุ่มดีเด่น ปี 2565 ชนะเลิศดีเด่นระดับประเทศ ปี 2566 รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบเงินปีที่ 1 และปี 2567 รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบเงินปีที่ 2 การสนับสนุนหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตำบลบ้านกลางมีหมู่บ้านเป้าหมายจำนวน 2 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านทำเนหมู่ที่ 1 และบ้านกลางหมู่ที่ 2 กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านกล้วย ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอศรีประจันต์ร่วมเป็นพี่เลี้ยงให้ความรู้ถึงแนวทางการขับเคลื่อนหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้กระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน แผนการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม 1. ประชุมอย่างน้อย 3 เดือนต่อครั้ง หากมีเหตุเร่งด่วนให้ประชุมตามความเหมาะสม 2. ครัวเรือนสมาชิกต้องเพิ่มขึ้นทุกปี ภายในปี 2570 ต้องเป็นสมาชิกครบทุกครัวเรือน 3. จัดตั้งพุ่มผ้าป่าเป็นประจำทุกปี 4. สนับสนุนช่วยเหลือเยี่ยมเยียนให้กำลังใจครัวเรือนสมาชิก กลุ่มเสี่ยงและกลุ่มเปราะบาง 5. สนับสนุนกิจกรรมของชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านกล้วย 6. สร้างชุมชนให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติด จัดพิธีมอบธงสัญลักษณ์ครัวเรือนปลอดภัยจากยาเสพติดครบทุกครัวเรือน